ย้ายฝั่งเจ๋งดอกจิกเฮียหวังสองแกนนำนปชซบรวมไทยสร้างชาติ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรครวมไทยสร้างชาติ นายสมหวังอัศราศรีและนายยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิก อดีตแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช เดินทางมายื่นใบสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ โดยมีนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นตัวแทนต้อนรับพร้อมสวมเสื้อพรรคให้กับทั้งสองคน นายสมหวังให้สัมภาษณ์ถึงเหตุผลที่ตัดสินใจมาร่วมงานกับพรรคว่า ตนได้ตัดสินใจมายื่นใบสมัครเป็นสมาชิกพรรค เพราะคิดมานานได้เห็นการทำงานและติดตามข่าวของพรรคมาตลอด เห็นว่าพรรคนี้ทำเพื่อประเทศชาติไม่มีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้น ตรงกับอุดมการณ์ของตน ทำให้คิดว่าพรรคนี้ช่างแตกต่างกับที่เคยอยู่มาในอดีตซึ่งถือว่าเป็นความภูมิใจและยินดีที่เข้ามาเป็นสมาชิกรวมไทยสร้างชาติ รับรองว่าจะให้ความร่วมมือในการทำงาน ถ้ามีโอกาสจะทำให้ดีที่สุด อุดมการณ์ของตนคือมีหัวใจสามสีคือขาวน้ำเงินแดง ไม่ว่าจะอยู่นปชหรืออะไรก็ตามแต่ ก้นบึ้งหัวใจของตนเป็นแบบนี้มาตลอด ในการปราศัยบนเวทีผมไม่เคยแตะต้องหรือพูดถึงสถาบันเลย ใครจะพูดอะไรก็พูดไป หากไม่อยากฟังผมจะเดินหนี แต่วันนี้ที่ได้มาอยู่ตรงนี้คือความภาคภูมิใจวันนี้พร้อมทุกเวลาที่จะลงสมัครในนามพรรคที่ชอบ ผมเห็นการทำงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่เสียสละแม้ว่าจะเกษียณอายุแล้ว แต่ยังอุทิศตัวมาทำงาน ผมก็อยากจะเดินตามรอยแบบเดียวกับท่านนายกรัฐมนตรีเช่นกัน นายสมหวังกล่าว ด้านนายยศวริศหรือเจ๋งดอกจิกกล่าวว่าที่ผ่านมาตนมีแนวความคิดที่อยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งตลอดกว่าสิบปี จนมาถึงวันนี้เห็นแล้วว่าบ้านเมืองไม่ควรมีความแตกแยกอีกต่อไป ทุกคนต้องหันหน้าเข้าหาสามัคคีกัน ไม่มีแดง ไม่มีเหลือง ไม่มีนกหวีดหรือพันธมิตร แต่ต้องหันหน้ามาพัฒนาประเทศด้วยกัน ไม่เช่นนั้นจะเสียเวลาทำให้บ้านเมืองพัฒนาไปไม่ได้ ที่ผ่านมาตนได้ลงพื้นที่ไปพบประชาชนอย่างต่อเนื่อง ได้เห็นว่าชาวบ้านมีความเจ็บปวด แต่ละจังหวัดมีปัญหาอยู่แล้วทั้งเรื่องที่ดินทำกิน ค่าครองชีพ สินค้าแพงดังนั้นสิ่งที่จะแก้ปัญหาได้ก็คือพรรคการเมืองที่อยู่ในฟากรัฐบาลที่จะต้องนำเสนอนโยบาย เพื่อนำไปแก้ปัญหาให้กับประชาชน นายยศวริศกล่าวต่อว่าจากที่ตนติดตามพรรครวมไทยสร้างชาติมาตลอดได้เห็นแล้วว่าพรรครวมไทยสร้างชาติน่าจะได้เป็นพรรคที่จัดตั้งรัฐบาลในครั้งหน้า โดยพิจารณาจากหลายปัจจัย ไม่เพียงแต่ดูที่ผู้นำอย่างพลเอกประยุทธ์ที่เป็นแคนดิเดตนายกคนเดียวเท่านั้น แต่ดูในภาพรวมอื่นๆ โดยเฉพาะพรรคนี้เป็นศูนย์รวมของนักการเมืองที่มีคุณภาพและเป็นประชาธิปไตยเชื่อว่าจะสามารถทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองและประชาชนได้มาก จึงได้ตัดสินใจมาสมัครร่วมงานด้วย ผมคิดว่าสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ การที่จะต้องหาจุดยืนที่มั่นคงให้กับตัวเอง การเดินหน้าต่อสู้แบบสู้เพื่อเขาเราติดคุก ที่เคยทำมาออกแบบเดินเข้าคุกหลายรอบ เป็นบทเรียนแล้วว่าไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์อะไรกับผมและครอบครัวเลย สู้เพื่อเขาแต่เวลาอับเฉาเราไร้คนดูแล สำหรับผมเพียงพอแล้วเมื่อเขาเห็นค่า เขาเห็นมูลค่าผมและชวนมาร่วมงานผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง นายยศวริศกล่าวนายยศวริศกล่าวด้วยว่าการเปิดตัวของตนในการมาสมัครเข้าร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้ ก็อาจจะมีทัวร์ลง คงต้องทำที่ไว้จอดรถทัวร์มากๆ แต่อยากอธิบายว่าตนไม่ได้เอาอุดมการณ์มาเป็นเครื่องพันธนาการตัวเอง ต้องจงรักภักดีต่อพรรคการเมืองฝั่งเดิมอยู่ตลอดเวลา จนขยับไปไหนไม่ได้ การพูดว่าทรยศอุดมการณ์เปลี่ยนกินกล้วยเหล่านี้ตนคิดว่าเป็นการกล่าวหากัน เพราะคนเรามีอุดมการณ์แต่ไม่ใช่เอาอุดมการณ์มาพันธนาการตัวเองจนขยับขยายไปไหนไม่ได้ และคิดว่าทุกอย่างทำได้หมด ขยับขยายได้หมดไปได้ทุกทิศทางทุกที่ที่มีประโยชน์ต่อประชาชน และต่อตัวเราไม่ว่าจะเดินหน้าบ้าอย่างเดียว ลูกเมียจะเดือดร้อนคนข้างหลังเดือดร้อน ผมขอฝากไปยังบริษัททัวร์ทั้งหลายที่จะมาจอดที่หน้าบ้านผมว่าเปลี่ยนสีเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางเปลี่ยนอุดมการณ์อย่านะครับ ผมมีอุดมการณ์เหมือนเดิม แต่พรรคไหนที่ทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้ ผมสนับสนุนทั้งสิ้น และอยากให้ทุกคนช่วยกันเสริมสร้างให้ประชาธิปไตยเดินไปข้างหน้า ไม่มีว่าฝั่งเผด็จการแล้วฝั่งประชาธิปไตย เหล่านั้นคือคำครหา ขอให้ประชาชนทั้งที่เคยร่วมงานกับผมหรือแฟนคลับได้เข้าใจว่าผมได้มาถูกทิศถูกทางแล้ว นายยศวริศกล่าว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.